สวัสดีครับผมมาพบกันอีกแล้วกับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับ ก็ก่อนจะไปรับชมครับว่าวันนี้มีอะไรก็ ไปนี่เลยครับผมไปกดติดตามครับผมกดไลค์กดสั่นกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จากทางช่องเราครับผม KhnMeuxng TOY โอเควันนี้ก็ จะเป็นอะไรมาดูกันครับผม ไปดูกันครับ นี่มาแล้วครับผมเป็น เกมต่อทีวีครับผม ของค่ายโทมี่ นะครับ ก็ตัวนี้เป็นชื่อเกมว่า TV Hockey ใครไม่เห็นภาพก็ แถวๆบโซน ของเล่นเด็กครับในห้างที่มันจะเป็นเหมือน เราจะตีแผ่นนะครับตีแผ่นกลมๆให้เข้า ช่องของอีกฝั่งหนึ่งครับนั่นแหละครับเกมฮอกกี้ครับ โอเคนี่ก็เป็นเกม ต่อ TV hockey ครับผมนี่กล่องเป็นสีแดงๆเลยครับงานก็ เก่ามากๆเลยครับนี่ครับด้านหน้ากล่อง สายแจ็ค สมัยใหม่อาจจะไม่รู้จักหรอกครับสายแจ็ค3สี แดงเหลืองเขียว เป็นสาย1สายแสง สายเสียงสายภาพแล้วก็สาย อะไรนะครับอีกสายหนึ่งผมจำไม่ได้แต่มันแบ่งประมาณ3อย่างนะครับเมื่อก่อนแต่สมัยนี้คือมันจะเป็นสาย HDMI ครับผม สายเส้นเดียวครับจบ แต่ว่ามันก็เป็นความคลาสสิกครับผมสำหรับเกมต่อ3สาย3สี โอเคมาเรามาดูรอบๆกล่องครับ เนี่ยด้านหน้ากล่องก็ประมาณนี้ครับด้านข้าง เนี่ยด้านข้างมันเขียนไว้ว่า ไอเกมนะครับมันมีสามารถเล่นได้ทั้งหมด3เกมครับคือฮอกกี้แล้วก็เป็น เหมือน เกมเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาดูให้ใกล้ๆแล้วกันนะครับมีอะไรที่มันดูได้ใกล้ๆบ้างครับ แป๊บหนึ่งนะครับ หามุมก่อนครับ โอเคนี่ครับมาซูมก่อน ไอเกมนะครับใครเคยเห็นมีมันจะมีกีฬาหนึ่งชนิดครับ ที่คือมัน จะมีคนขว้างครับขว้างให้มันเป็นตรงๆแล้วก็จะมีคนเหมือนเอา แปรงครับแปรงขัดพื้นครับพยายามขัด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 ให้ลูกนะครับมันวิ่งไป ยิ่งขัด ผมก็ไม่รู้ว่ามันขัดคือยิ่งขัดทำให้มันลูกมันลื่นขึ้นหรือว่ายิ่งขัดทำให้ลูกมันฝืดมันช้าลงนี่ผมก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าผม คิดว่าอาจจะเคยเห็นกันนะครับเป็นกีฬา ถ้าเป็นบ้านเรามันก็คล้ายๆแต่เบตองครับแต่เบตองมันโยนครับแต่นี่คือมันปล่อยให้ถลายไปตามพื้นครับแล้วก็ช่วยกันขุดๆขัดๆขุดๆขัด ไปลองหาดูครับกีฬานี้ครับ ส่วนอันที่3นี่ ไม่แน่ใจครับมันจะเป็นเหมือน ตัวต่อหรือเปล่าครับโอเค เรามาดูกล่องก็สภาพด้านหลังก็จะออกเหลืองๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันเก่าแล้วครับนี่ครับ วิธีการต่อครับ ตัวเครื่องต่อกับ ทีวี3สีเห็นไหมครับ สามารถเล่นกับเพื่อนได้2คนครับ เพื่อความสนุกสนานก็เวียน หมุนเปลี่ยนโดยหมุนเวียนเปลี่ยนกันเล่นได้ครับ นี่มีทั้งหมด3เกมด้านหลังบอกไว้ครับ ดูเครื่องหมายนี่ครับ คือยังไงเนี่ย คือห้ามเอาสายรัดคอกันใช่ไหมครับ <laughs> อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ โอเคมาเรามาแกะดูดีกว่าข้างในครับ สภาพกล่องก็ เนี่ยก็ไม่ต้องแกะเลยครับ มันเหมือนมันเย็นมาแล้วครับ สภาพนี่ครับ ด้านในก็จะมีแผ่น คล้ายๆเหมือนแผ่นรองเมาส์ครับ มาให้อยู่2แผ่นคือ2สีครับ สีน้ำเงินกับแดง นี่ โอ้ยลายก็น่ารักดีนะครับ ทำเหมือนเป็นสนามฮอกกี้ครับ นี่ครับ ดูเวลามาต่อกันครับ ก็จะได้เป็นสนามฮอกกี้ นี่ โอเค กลิ่นนี่แบบ กลิ่นของเก่าอะ แล้วก็มีเป็นใบ น่าจะเป็นเนี่ยเป็นคู่มือครับ แล้วก็เครื่องนี้ใช้สายถ่านนะครับ ถ่านน่าจะ 2A 4 ก้อนครับ นี่ก็บอกวิธีการเล่นครับ เนี่ยนี่ก็บอกเป็น เหมือนแบบ สอนนะผมสอนแบบลูกชิ่ง ลูกนู่น ลูกนี่ ลูกโยน ลูกโค้งอะไรประมาณนี้ครับ ถัดมาในอุปกรณ์ในกล่องนี่ครับ จะมีเป็น แบบมาให้อยู่ทั้งหมด2ชิ้นครับ สีแดงกับสีน้ำเงิน ไม่รู้สภาพจะใช้ได้หรือเปล่าครับ ในกล่องมีอีกไหม นี่ครับ ในกล่องก็จะมีเป็น เครื่องเล่นสภาพนี่คือแบบ โอ้โห มีแต่ ไม่แน่ใจเหมือนเป็นขี้เกลือมั้งครับเนี่ย สภาพนี่แบบ สุดๆครับผม นี่ก็เป็นสายนี่ครับ เห็นไหมครับ สาย3สี ก็ประมาณนี้ครับ หมดกล่องแล้วครับผม โอ้โห ตามสภาพจริงๆครับ โอเคก็นำออกมาจากกล่องทั้งหมดก็มีประมาณนี้ครับ มีจอยมา2ตัว เครื่องเกม สาย AV แล้วก็แผ่นรองเมาส์ เรียกว่าแผ่นรองเมาส์ดีกว่า ผมว่าสามารถใช้รองเมาส์ได้อยู่นะครับเนี่ย โอเคก็ คลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับผม ไม่ได้ลองครับ ไว้ผมจะทำคลิป ไอ้เครื่องเนี่ย คือเราสามารถต่อทีวีได้เลยครับ แต่ว่า ช่วงนี้คือ ไม่มีทีวีครับผม <laughs> โอเค ก็ช่วงนี้ทีวีคือ เรียกว่าไม่ได้เปิดใช้งานเลยครับ ไม่รู้ว่ายังจะดีหรือเปล่าครับผม โอเคก็ ฝากไว้ก่อนเดี๋ยวไว้ผมจะมาทำคลิปแล้วกันนะครับ คลิปวิธีการเล่นแล้วกันนะครับ โอเค ไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันครับผม โอเค ไว้เจอกันครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ